สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ไอเทมใหม่นะครับทั้งสามไอเทมเนี่ยในการแกล้งเพื่อนนะครับ มาดูกันว่าผมจะมีวิธีการแกล้งยังไงนะฮะ แล้วเพื่อนจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
หืม
ไอเทมแรกนะครับผมก็คือท่าเต้นนะครับ ท่านี้เลยนี่เป็นไง อย่างเฟี้ยวนะครับท่านผู้ชม น่าจะยังไม่เข้ามาในเกมนะท่านผู้ชมท่านี้ แล้วก็ไอเทมที่สองนะครับก็คือชุดนะครับทุกคนเป็นเซต Waterwork Trooper นะฮะ ก็เป็นเสื้อสุดจ้าบเลยนะครับผมใส่กับหัวกระต่ายนี่คืออย่างปั่นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเซตสกูพังเกอร์นะครับทุกคนชุดนี้เลย เป็นทรงผมทรง dreadlock หรือเปล่าอันเนี้ย <laughs> อย่างเท่นะครับจ้าบด้วยนะฮะตอนนี้ก็น่าจะมีมาขายแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะท่านผู้ชมนะไปเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ไป เค้กคนนี้ทำไมแต่งตัวไม่เหมือนเราเลยอะเนี่ย
เออเออเพื่อนเพื่อนอะไรของเพื่อนเนี่ย เพื่อนเออนาย
เหรอเพื่อนโอ้โหนายไม่ทีมเวิร์กเลยอะ
ใช่ใช่นายรู้เปล่านายไม่ใช่แกะแกะดำนะนายเป็นคนเหลืองคนเหลืองอะ
นายเป็นหงส์ในฝูงกาเนี่ยเพื่อนเอา
<laughs> วิ่ง
เอ้า
วิ่งออกวงเลยเพื่อนเราขอโทษเพื่อน
ไปตาย <laughs> เออเราเล่นเราเล่นเข้ามาเข้ามา มีงอนได้มีงอนด้วย
งอนงอนเพื่อนงอนว่ะ
แต่เราไม่ให้ยานายหรอกนะ
โอ้ยโอ้ยพี่โดนหลัง จุกแล้วจ้า
เข้าหัวครับเข้าหัวเข้าหัวน็อกครับน็อก
Okay.
โอ้โหย
อยู่พี่ตัวนึงอยู่พี่ตัวนึงอยู่พี่ตัวนึง มาลังวิ่งไปหาพวกเองอ่ะน่าจะยังไง
ครับ พันยาแบบพี่
เฮ้ยพี่ไม่ได้เอาโมโคมาวะ ยังไงตรงนั้นแหละ
โอ้โหให้เจ็บ
เฮ้ย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
มากพี่ตัวมาเลยแปลงร่างเป็นลิง เออ
เรียบร้อยไปดิ เอาเพื่อนแต่งตัวให้เหมือนเพื่อนอีกแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เออนึกว่าไปเปลี่ยนชุดมาละยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
เอาจะวิ่งออกวงแล้ว
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ได้มีกำแพงใจเย็นใจเย็น
เพื่อนขี้งอนว่ะเพื่อนอ่ะ เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมครับเพื่อน
ยิงไม่รู้เนี่ย เพื่อนไม่เปิดไมค์เลย
ไม่เปิดไมค์เลย
แอบแม่เล่นผมว่า
บนป้อมหนึ่ง
เอ้ยยิงตรงไหนวะ
ป้อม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 
โอ้ตรงป้อม
ป้อมสองนะ
เออ
ป้อมสองเลยป้อมสองเลย
ที่พี่ตรงผมแตกมีตัวนะ
Okay.
นี่ตรงคอนเทนเนอร์
โอเคเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเราล่วงว่ะ
อ๋อ เพื่อนสายส่อง
เออ
Double kill.
อัดตัวไป
เออเออ ถ้าล้มตลกดีผมว่า
อืม
เข่าอ่อน
ไอตัวนี้เหรอยิงเองอะใช่ปะเค้ก
ตัวป้อมครับ
เฮ้ย มีเสียงมาทางนี้
พี่เอามันเอามัน
เออ ไม่มีไอ้บอ
เออ ยูซี่
เอามา
เอาพี่นุชเอามาเอ้
สวย
ย
สวยนะ
เอ้
เอ้
สวย
ย
ย
เจ็บปีเลยพี่นุช
เอามาเลย
เอ้
เอามา
เอ้
ย
เลย
ยเอ้
เอ้ย
ย ยูซี่เฉยยูซี่เฉยนะ
เล่นไม่ได้วะเล่นไม่ได้วะนิวไม่ไปเลย
ผมชอบตรงที่กระสุนมันพุ่งเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะเท่ดิ
Free Fire Max เนี่ยเหรอ
ใช่เอาพี่เต้นเล่นใน Free Fire อะไรอะ
พี่ก็เล่นใน Free Fire Max นี่แหละ
แต่แยกเสียงเท้าไม่ออก
ใช่ใช่ใช่มันจะแยกเสียงเท้ายากนะใช่ปะ
ใช่เสียงมันเบา
เข้าหัวตัวหนึ่งเข้าหัวตัวหนึ่ง ร้อยห้าห้าไว้
ๆเฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วขาอ่อนแจ
เค้กพี่มีไอวอลสู้ได้ปะ
ชุบได้ชุบได้ ลองระเบิด
ลมหนึ่งพี่ลมหนึ่ง
สวย
สวย
First blood.
เฮ้ย
เฮ้ยหลังเข้าพี่เต้น
ไม้ใกล้เลยไม้ใกล้เลย ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ไป
มาดิครับน้องชายเอ้ยแต่ยาพี่ไม่มีว่ะ ผมมาเก็บยาเพื่อนก่อน
ศพเพื่อนนะ
เพื่อนขอบคุณมากเพื่อน ที่ตายเราได้ยา
พี่โน้ตพี่โน้ตซ้ายพี่โน้ต
เฮ้ย
งานเขาเลยตัวตึงแตก
เฮ้ยทำไมย่ามันแปลกๆวะ
แล้วมีตัวผู้หญิงข้างหลังนู่นนะตรงเกิดมึงนะ
เฮ้ยเข้าหัวมันไม่แตกเฉย
มาแล้วจ้าพี่ไปช่วยแล้วโอ้นี่ไง
ตัวไหนครับพี่เต้น
นี่ไง
Double kill.
แตก
เดี๋ยวนี่
เค้กเพื่อนแต่งตัวไม่เหมือนเราอีกแล้วเนี่ย
เออนายแปลกประหลาดว่ะเราอะ
<laughs> ก็จริงไอ้วอให้เราเลยวะ
เราบอกกูไม่เล่นละ
เพื่อนเราเราเราเล่นเพื่อน
ถ้านายไม่เหมือนเรานายวิ่งออกหมอกไปเลย
มันมางี้วะ เฮ้ยใกล้ๆมี ใช่ปะ
เข้าหัวครับตัวมาร์ค
พี่ได้ยินเสียงปืนแถวๆนี้นะนี่ไงพี่เจอละมันวิ่งมาทางนี้ละ บึ้มแตกหนึ่งลงร้อยสิบสาม ตามนี่ฮะจังหวะนี้
อยู่ใต้เท้าผมมีนะพี่ใต้บันได
มาแล้วจ้า
First blood.
เจ็บนะพี่ตัวนั้นนะพี่เต้น
ลมลมลม
เนี่ยพี่
เหลือสองใช่ปะ
ใช่มันจะอยู่ใต้ทาเค้กคนหนึ่ง
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงใกล้ๆพี่วะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยข้างหน้าหลังเลย
ตัวไหนครับ
หน้าหลังเลยเก๊ก
เอ๊ะมันลงล่างแล้วเหรอ
เอ้าเพื่อนเรานี่หว่าตรงนี้
เออเห็นแล้ว น็อกพี่
ไหนวะ
พี่ได้ยินเสียงเท้าเพื่อนนี่หว่ามันอยู่หน้าพี่เมื่อกี้เนี่ย
จบแล้ว เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยเพื่อนหลอกหลอกกันทำไมเนี่ยเพื่อนไม่ช่วยยิงอ่ะเพื่อนหลอกกัน
พี่เจอละพี่เจอละ
Double kill.
แตก
เอ้ยชิวๆครับ
เพื่อนงอนว่ะเพื่อนงอนว่ะ ทิ้งให้บอย เกียร์เอาไอ้วอลเปล่า
ปนปน ไม่เป็นไรครับ
โน้ตโน้ตมาไอ้วอลโน้ตโน้ตพิ้วหน่อย พี่ไม่ได้เล่นสองวันเนี่ยกดปุ่มผิดๆถูกๆแล้วนี่
ทีมออกซ้ายออกซ้าย
โดนไปหลายเม็ดอยู่แต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะครับน้อง
เฮ้ยหัวแตก
ๆตึงโคตร นี่ดูท่าเต้นครับน้อง
อ้าวใครได้ เอ็ม วี พี เนี่ย
ๆน่าจะเป็นEORYAIหรือเปล่า
นี่
ผมหรือเปล่า
เฮ้ยผมเฉย
ไม่รู้ <laughs> อ๋อเหรอ
ใครยิงลมผมซ้ำหมดครับ
เอาเอาไงนะเค้กเชิญแชทโลกเหรอ
ครับแล้วก็หาคนเปิดให้เอาก็ได้
โอเคโอเค มาครับหนึ่งในผู้โชคดีจะเป็นใคร เอ้าไม่มีใครมาเลยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย โอ้ผมเข้าผิดอัน
เฮ้ยสาวด้วยวะเค้ก
สวัสดีครับ
ไหน
น้องแบมบู
เสียงหล่อแท้
เปิดไมค์ได้ไหมครับโอ้น่ารักจริงเลยครับจีบได้ไหมอะ
นี่ นี่
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวพี่เติ้ลผมเปลี่ยนเป็น Free Fire Max ก่อนแป๊บนึง
โอเค
คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตฉันโยเป็นพันเลยยะ
อะไรวะนะ
เฮ้ยทำไมชุดพวกพี่เท่จังเลยครับ
เทป่ะครับเทเปล่า
เอามาจากไหนอะครับพี่ครับ
ซื้อเอา ในกล่องสุ่มมันมาใหม่แล้วตอนเนี้ยไม่ได้ดูเลย
ไหนอะ
ในร้านค้าไง
บอกก่อนว่าชุดมาจากไหน
ก็ซื้อไง มันหมดกิจกรรมไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเท่อย่างวะ
เออ
มันซ่อนเกาะไงมันซ่อนเกาะไหม
ซ่อนดิ
เฮ้ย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 มีท่าเต้นด้วย
เออ เออ
โอเคครับผมผมมาแล้วผมมาแล้ว
เดี๋ยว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 มาเล่นกันใหม่เดี๋ยวเพิ่มเพื่อนไว้โอเคเปล่า
โอเคครับเดี๋ยวผมรับเพื่อนก่อนนะ
อ่าอ่าเพิ่มเพื่อนไว้อ่ะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อะไรวะน่ะเอากดปุ๊บมาเลยเหรอ
ตอนที่เธอเสียฉันไป
มาไวเลย
ฮันแน่
อะไรครับคนนี้แฟนผม
เค้ก ของพี่ของพี่ของพี่พี่พี่จองแล้วเมื่อกี้นะ
<laughs> เธอเธอเธอชอบคนไหนบอกได้นะครับ <coughs> พวกเราเป็นฝาแฝดกัน
แฝดสามแฝดสาม
เอ้ยซื้อลืมซื้อปืน ซื้อหนึ่งแถมสามครับสนใจไหมครับ อันนี้ชื่อแบมบูใช่ไหมครับ
ว้าว
มาครับพี่
ว้าว เดี๋ยวนะพี่ขอพันยาก่อนละกัน โน้ตโน้ตจุกมางี้โน้ตอย่าไปทางนั้น <laughs> โน้ตจุกมาโน้ตจุกมา
แบมบูข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวแตก
First blood.
ผมไม่ได้เปลี่ยนท่าวิ่งเลยว่ะ
เค้กไหวเค้กไหวเค้กไหว
Double kill.
เค้กไหว
เออกดยิงไม่ออกมันสตันนะพี่แบบเหยียบเหยียบขั้นบันไดนิดเดียวสตันเลย
น้องสาวชื่ออะไรน้องสาวฮัลโหล ข้าวปั้น
โอ้ยหิวพอดีอยากกินข้าวปั้นจัง
ทำไมเสียงเบาแท้
ข้าวปั้นอยู่ปอไหนครับ <laughs> ไม่ต้องขำเลย สวยพี่สวย
สวยโน็อต พี่ค้ำให้พี่ค้ำให้
พี่
จัดไป เจ็บอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยตกผมตกเขา
จอหน่อยจอหน่อยจอหน่อยโน็อตจอเลย
First blood.
เฮ้ยมันทำไมเยอะจังวะ
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนมาตอนไหนวะพี่
ไอ้วอลมันเยอะจังวะ
เฮ้ยตรงไหนอะ
พี่พี่ข้างหลังเข้านะ
เข้าเลยพี่เข้าเลย
ว้าย
Double kill.
มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
แบมบูมันขึ้นบันไดข้างหลัง
เอามันเอามันสวยโน็อต
ล้มพี่ล้มล้มล้ม
มานะ
Triple kill.
โอ้โหไปยงบนนู่น ซุนมาเลยเหลือตัวเดียว
Okay.
เข้าละพี่เข้าละ
เอื้อ
Double kill.
มาเลยครับน้องๆเรียบร้อยแตกไป
เอ้ ย
เอาฟาร์มาร์ทปะเค้กเอาปะพี่เล่นไม่เป็นวะ
อ่าครับ ผมก็เล่นไม่เป็นครับแต่ผมขี้งก
พี่เดี๋ยวพี่เปิดเองพี่เปิดเอง ว้ายพี่โดนมันเปิดโอ้ย
โอ้โห พี่พี่โดนเขาเปิดแล้วผมว่า เฮ้ยมันตึงว่ะมันตึงว่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
First blood.
ลงมาเค้ก
ตอนพี่อามา
เฮ้ยโอ้โหพวกเข้าหัว
โอ้แม่งเอ้ย พบไม่ได้วะเค้กโทษที
แบมบูข้างหลังแบมบูอะ
Double kill.
แตก
ข้างหลังอะ
ผมว่าผมเคยผมเจอเขานะพี่
คนไหนแบมบูเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยผมลิขิตหรือเปล่า
เฮ้ยคนชื่อนี้มีเยอะแยะ
<laughs> ไม่ชื่อนี้เลย
น่ะอันน่ะโน้ตใช่เปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาเขา ผมว่าผมเคยคุยไลน์กับเขา ผมจำได้
ไปเรื่อย
ล้มพี่ล้มหนึ่งครับ
เดี๋ยวระเบิดพี่ไปแดก
จอจอผมจออยู่
ระเบิดพี่ไปกิน มันล้มก็หมดแล้ววะอะไรวะ
เข้าหัวครับตัวมาร์ค ต้นหลังเข้าครับ
Double kill.
เดี๋ยวพี่เอาไอ้ตัวนี้พี่เอาตัวนี้
พี่ต้นหลังเข้าตรงกล่องพี่เติ้ลครับ เจ็บมากครับพี่เจ็บมาก น็อกครับ
มันมีมันมีมันมีลูกซองช่วยพี่ด้วย
อ้าว
ตรงนี้เก๊มันมัน
ลงไปข้างล่าง
อ่าข้างบนพี่โน้ตนี่หว่าผมก็หลงคนละ
หมดละ เออพี่ก็มียูซี่นี่แบบพี่ไม่เอายูซี่ยิงมันวะ โหสาวแบกว่ะเกมเนี้ย
โคตรโหดเลยครับ
เฮ้ยมันมาแล้วอยู่หลังกล้อง เฮ้ยวิ่งไปไหนมันวะ
กล้องไหนครับ
พี่ไม่ได้เอาโมโคมาวะ
น้องแบมเข้าเลยน้องแบมอุ้ย พี่เหี้ยก็ร่วง
เฮ้ย
อยู่ไหนพี่
First blood.
ข้างบนหนึ่งนะทุกคน ระวังนะพี่
ไม่นะ
บึ้ม เฮ้ย มันอยู่หลังไอ้วอลเลยใช่ปะ
ไม่นะพี่
บึ้ม
ใช่ไหม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เออใช่จริงด้วย
เอยยาสองเลยนะ
สองเลยเหรอ นี่ไง
พี่ต้นมันจะขึ้นบันไดแล้วนะ
ว้ายพี่ล่วง
ไปนู่นแล้ว
ว้าหัวแตก
ก็ถึกเกินนะบางที
Double kill.
ไม่พี่ก็ไม่โดนหัวทำไมพี่โดนทีเดียววะพี่งง
Double kill.
ผมลงหลอนเสียงเท้าอะพี่
บนบนบน มีไฟแม็กฟังเสียงเท้ายากจริง
<laughs> ผมหลอนเสียงเท้า ไม่รู้อยู่บนหรืออยู่ล่าง
ระเบิดนี้ปะ
อืมปาระเบิดเหรอ อืมโง่โดนตัวเอง
<laughs>
<laughs> อ้าว
ต้องจบหนึ่งดอก
เขาตึงเลยเขา
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ เค ไอ แล้วก็โอสกะด้วยนะที่มาช่วยทำคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย